สพฐ.ร่วมกับสำนักงานศาลปกครอง จัดอบรมหลักสูตรเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับหลักกฎหมายปกครองสำหรับนิติกรสพฐ.ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมหลักสูตรเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับหลักกฎหมายปกครอง และแนวทางการปฏิบัติราชการตามคำวินิจฉัยของศาลปกครองสำหรับนิติกรสพฐ.ในรูปแบบออนไลน์ ร่วมกับสำนักงานศาลปกครอง โดยมีนายอดิโชคผลดี เลขาธิการสำนักงานศาลปกครอง กล่าวต้อนรับผู้เข้ารับการอบรม ดร.นิพนธ์ ก้องเวหา ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในฐานะที่ปรึกษาคณะทำงานได้พบปะชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้เข้าร่วมการอบรม และนางสาวศรีไพรรุ่งสว่าง ผู้อำนวยการวิทยาลัยการยุติธรรมทางปกครอง ได้แนะนำวัตถุประสงค์ของโครงการในครั้งนี้ ทั้งนี้มีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิร่วมให้ความรู้ในหัวข้อต่างๆมากมายอาทิ นายสุเมธรวยกุลเจริญ รองประธานศาลปกครองสูงสุด นายประนัยวณิชชานนท์ ตุลาการศาลปกครองสูงสุด นายอดุลจันทรศักดิ์ อดีตอธิบดีศาลปกครองอุดรธานี นายอนุชาหุนสวัสดิ์กุล รองอธิบดีศาลปกครองเชียงใหม่ นายอนุพงศ์สุขเกษม ตุลาการศาลปกครองสูงสุด นายอิทธิพรจิรพัฒนากุล รองอธิบดีศาลปกครองเชียงใหม่ ในการอบรมครั้งนี้กำหนดระยะเวลาการอบรมระหว่างวันที่ สองถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนประกอบด้วย นิติกรสพฐ.จำนวน สองร้อยเก้าสิบห้า คน และบุคลากรตำแหน่งอื่นจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ซึ่งผู้เข้ารับการอบรมได้มีการลงทะเบียนออนไลน์ และทำแบบทดสอบ พรีเทส ก่อนเข้ารับการอบรม โดยได้รับความร่วมมือจากทีมพัฒนาระบบการลงทะเบียนและแบบทดสอบจากดร.สิริวัลขวัญมุก รองผู้อำนวยการสพม.พิษณุโลกอุตรดิตถ์และทีมงานในการพัฒนาระบบดังกล่าว การอบรมครั้งนี้มุ่งหวังให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำความรู้ไปใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องตามหลักกฎหมายปกครอง ส่งผลให้เกิดการปฏิบัติราชการที่ดีและเกิดธรรมาภิบาลในหน่วยงานต่อไป